วันนี้ครับ ผมจะมาทำวุ้นนม สวัสดีครับ ผม KaoSteps เต็ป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  <laughs> วันนี้ครับ ผมจะมาทำวุ้นนม เอ้ย นมวุ้นหรือวุ้นนมนั่นแหละมาทำกัน ทุกคนเคยเห็นแต่วุ้นมะพร้าววุ้นน้ำอะไรต่างๆแต่ไม่ค่อยจะมีวุ้นนมใช่ไหมวันนี้ผมจะทำวุ้นนมครับ โดยนมหลายแบบเลย นมเปรี้ยว นมโคนม ช็อกโกแลต มาดูกันว่านมอะไรจะอร่อยที่สุดไปดูกัน ก่อนไปดูก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ลำดับแรกมาดูวัตถุดิบของเราเลย อย่างแรกเลยต้องมีนม นมจืด นมรสช็อกโกแลต นมเปรี้ยวรสสับปะรด นมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่ นมเปรี้ยวรสส้ม โดยวิธีการผมจะเอานมพวกนี้นะครับ เอามาใส่ในถ้วยนะครับ เพื่อเอาไปอุ่นในไมโครเวฟ หรือใครจะเอาไปอุ่นกับเตาแก๊สว่าทำยังไงได้ให้มันอุ่นนะครับ เมื่อเอานมมาใส่ในถ้วยเสร็จแล้วครับ ผมก็เอาไปอุ่นนะครับ โดยผมจะเอาเข้าไมโครเวฟนะครับ เพื่อมันจะได้ง่ายนะครับ เมื่อเราอุ่นนมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาผงวุ้นมานะครับ นี่ผลของเรานะครับ ก็ตักผงวุ้นของเรามานะครับเอาช้อนใส่ เหมือนนมผงเลยเนาะ แล้วก็คน คนให้ผงวุ้นมันละลายนะ แล้วก็เอานมที่เราผสมผงวุ้นแล้วนะครับ เอากลับใส่เข้าไปในขวดนมของมัน เราก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็รอให้มันเย็นให้มันหายอุ่นนะครับ แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็น ก็ทิ้งไว้ประมาณคืนนึงนะครับ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะกินได้หรือไม่ ติดตามชมกันตอนต่อไปพรุ่งนี้ สวัสดีตอนเช้าทุกคน เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวุ้นของเรากันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย วุ้น เฮ้ย วุ้น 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 วุ้นเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเมื่อคืนหลังจากที่ผมทำวุ้นไปแล้วนะครับก็พบว่ามันไม่แข็งนะครับเอามาดูก็อ๋อมันไม่ละลายแล้วก็แม่ผมมาแม่ผมก็จัดการทำเป็นแบบนี้ โดยแม่ผมเอาวุ้นนะครับไปละลายในน้ำแล้วก็เอาไปต้มนะครับให้มันละลายจริงๆให้เม็ดผงวุ้นมันละลายจริงๆจนออกมาเป็นแบบนี้ก็ผมลองกินดูแล้วก็อร่อยดี <laughs> อาจจะไม่เป็นตามที่ผมคิดไว้แต่ก็ตามนั้นแหละครับ เอาง่ายๆนะครับคลิปนี้ผมเฟลครับเฟลมากๆคิดว่าจะทำได้ ก็ตามนั้นนะครับคลิปนี้เฟล <laughs> บาย